จะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินการงานนะคะ ในช่วงสิ้นปีนี้นะคะ โอ้โห ขึ้นไพ่พ่อแก่มานะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือใครที่บูชานะคะ องค์ปู่ฤาษีหรือพ่อแก่นะคะ พิมพ์ได้เลยว่ามีนะคะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไร ถ้าไม่มีนะคะ นี่คือพลังงานของครูบาอาจารย์ที่จะปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้1นะคะ อาจจะมีพ่อแก่ 2อาจจะมีปู่ฤาษีนะคะ อาจจะมีครูบาอาจารย์นะคะ ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ในช่วงปลายปีนี้นะคะ คุณจะได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์นะคะ จะโชคดีในเรื่องของการเงินค่ะ โชคดีในเรื่องของการงานค่ะทำอะไรนะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ครูบาอาจารย์เทพเทวดาคอยหนุนนำนะคะ เจอเรื่องราวดีๆนะคะ ช่วงปลายปีบางคนอาจจะเริ่มตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้อาจจะทำงานหนักมาทั้งตลอดทั้งปีแล้วนะคะ ขอให้คุณดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพนะ ใครที่ทำงานหนักมาไม่ค่อยได้ ดูแลตัวเองนะคะ หลังจากนี้นะนี่คือไพ่แนะนำไพ่เตือนแล้วนะคะว่าคุณจะต้องกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ดูแลรูปร่าง ดูแลสุขภาพของคุณนะ อาจจะเจ็บป่วยนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ต้องเสียเงินในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ว้าวผ้าธาตุน้ำสมบูรณ์นะคะ การเงินการงานหลังจากนี้จะดีขึ้นทำอะไรไหลลื่นค่ะ บอกเลยว่าหลังจากที่เจอคลิปนี้ในช่วงของก่อนที่จะสิ้นปี จะมีข่าวดีเข้ามา จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามา จะมีความคล่องตัวเข้ามานะคะ อย่างสายน้ำน่ะ มีปัญหาอะไรมันจะผ่านไปได้ค่ะนะคะ โอ้โห มาถูกทางแล้วนะคะ นี่คือพรสวรรค์ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณนะมาถูกทางทำอะไรนะคะ หยิบจับอะไรนะคะ มันมาจากความสามารถของเรานะคะ บางคนอาจจะแบบมีความเก่งเป็นอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่บางคนอาจจะไม่รู้นะคะ บอกเลยว่าใครที่อยากทำอะไรในช่วงเนี้ยนะคะ ก่อนปลายปีลองทำดูก็ได้นะคะ อยากเริ่มทำอะไรทำได้เลยนะคะ ความสามารถของคุณนะคะ อาจจะแฝงอย่างที่บอกว่ามีสิ่งดีๆรออยู่ค่ะ ครูบาอาจารย์นะคะ อาจจะสื่อสารนะคะ ผ่านไพ่สำรับนี้นะคะ บอกเลยว่าคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ อยากลองทำอะไร ใช้ความสามารถของตัวเอง อยากทำอะไรลองทำดูค่ะ แล้วสุดท้ายนี้ความโชคดีกำลังจะมาหาคุณขนลุกมากค่ะนะคะ ในช่วงก่อนปลายปีไพ่พระพิฆเนศขึ้นค่ะไพ่องค์พ่อขึ้นไพ่ของความโชคดีขึ้นมานะคะ มหาเทพแห่งความโชคดี มหาเทพแห่งความสำเร็จนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้ นี่คือความโชคดีของคุณก่อนสิ้นปีนี้ค่ะหวังงานจะได้งานหวังเงินจะได้เงินนะคะ หวังโชคลาภจะได้นะคะ บอกเลยว่าดีมากๆ แชร์ออกไปนี่คือพลังงานสำหรับคุณนะคะ